สวัสดีครับ คุยกันหลังเกมนะครับ ฟุตบอลลาลิก้าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเรอัลโอเบียโดเปิดบ้านแพ้บาร์เซโลนา1-3 นะครับ โดยรูปเกมนะครับก็ถือว่าเป็นไปตามคาดนะครับ คือบาร์เซโลนาก็ชนะตามหน้าเสือนั่นแหละครับ ในรายละเอียด 11 ตัวจริงนะครับ ฝั่งโอเบียโดแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยถือว่า rotation ทั้งคู่ เนื่องจากว่าเป็นเกมกลางสัปดาห์นะครับ ประมาณทีมละ 4 คนนะครับ โดยประตูของโอเบียโดเนี่ยก็เป็นเอสคันเดลของหลัง 4 คน คาโมคู่ไบยี่แบ็กซ้ายอัสอัลฮัสซันเน่นะครับ ขวาอาฮิยาโด กองกลางมีเรน่าคู่เดนดองเคอร์ ปีกซ้ายเชราปีกขวาฮัสซัน หน้าต่ำกาโซล่านะครับ และหน้าเป้าเป็นรอนดอน ส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนามา 4-2-3-1 ประตูกาเซีย กองหลัง 4 คน กูบาซี่คู่อาราโค แบ็กซ้ายมาตินขวากาเซีย กลางมีเปตรีคู่คาซาโด กลางลุกโอโม ปีกซ้ายแรดฟอร์ด ขวาราฟินยา และหน้าเป้าเฟรานตอเรสนะครับ ในส่วนของประตูนะครับ ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยบาร์เซโลนานะบอกว่า ครึ่งแรกเนี่ยพวกเขาก็ มาครองบอลได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ตามสถานการณ์มาเรื่อยๆนะครับ <coughs> ขอไปนะครับ ก็ เล่นมาเรื่อยๆ โดยเฉลี่ยทุก 10 นาทีเนี่ยผมมองว่าบาร์เซโลนามีโอกาสส่องได้อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ โดยในช่วงต้นเนี่ยจะเป็นแรดฟอร์ดได้ยิง 2 ทีเลยนะครับ นาทีที่ 9 แล้วก็ 20 ก็เนี่ยประตูเซฟไว้ได้อยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมานาที 30 นะครับ ราฟินญามีโอกาสได้ยิงชนเสา แล้วก็อาราโค ซ้ำนะครับ อารอนก็เซฟที่ 3 ในเกมไป ถือว่าเป็นบาร์เซโลนาในบุกมาเรื่อยๆ แต่กลายเป็นว่าโอกาสที่เพียงครั้งเดียวของโอเบียโดขึ้นมานะครับ ที่ผมมองว่า เป็นความผิดพลาดเฉพาะตัวของบาร์เซโลนาด้วยนะครับ จากโจนกาเซียนะครับ ออกจากกรอบมาตัดบอลกลายเป็นว่าลูกนี้จ่ายบอลไม่ตรงกับเพื่อนนะครับ กลายเป็นเรน่ากอง ตัวกองกลางของทางโอเบียโดเนี่ยนะครับ เก็บได้แล้วก็ยิงไกลครึ่งสนามเข้าไปเลยนะครับ เล่นงานทางโจนกาเซียที่ออกมานอกพื้นที่ทำการหน้ากรอบประตูตัวเองนะครับลูกนี้ก็เลยบอลย้อยเข้าประตูไปกองหลังก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ ด้วยวิธีบอลแบบนี้ทำให้โอเบียโดถือว่าช็อกทางทีมเยือนเลยนะครับ แชมป์เก่าโดยการนำไปก่อน 1-0 จากการที่เหมือนกับบุกแทบจะทั้งเกมเลยนะครับ โอเบียโดเนี่ยคือครึ่งแรกเหมือนจะมาได้ลุ้นจากเตะมุมในช่วงประมาณ 10 นาทีแรกเนี่ย จะได้เตะหลายทีหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบใกล้เคียงอะไรมากมายนะครับแล้วก็มาโผล่อีกทีเนี่ยคือจังหวะที่ได้ประตูขึ้นนำนี้เลยนะครับจากความผิดพลาดของบาร์เซโลนาเองนะครับกาเซียลูกนี้รับไปเต็มๆก็พอหมดจนจบครึ่งแรกนะครับทางบาร์เซโลนาก็เหมือนกับช็อตไปอยู่ช่วงนึงเลยเหมือนกันนะครับจากการที่โดนลูกยิงแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นนั้นว่าจนจบครึ่งแรกเนี่ยบาร์ซ่าก็ ยังไม่สามารถไล่มาได้นะครับเลยโดนออกนำไปก่อน 1-0 นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางฟลิกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เขาต้องให้เครดิตเลยนะครับกับการแก้เกมในวันนี้ส่งทางฟรังกี้เดยองแล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ลงมานะครับเป็น2 key man เลยที่ทำให้เกมในครึ่งหลังของบาร์เซโลนาเนี่ยก็เข้มข้นมากขึ้นนะครับในพื้นที่แดนกลางเนี่ยเทียบครึ่งแรกกับที่เป็นมาร์คคาซาโดเนี่ยผมว่าครึ่งหลังเดยองลงมาดูจะเข้มขึ้นแบบมากกว่าชัดเจนเลยนะครับ โดยเดยองลงมาเนี่ยก็มีแอสซิสต์ด้วยนะครับที่ได้ไปจากการเปิดให้กับเลวันดอฟสกี้เป็นตัวสำรองประสานงานกันโขกในจังหวะ 2-1 นะครับนาที 70 ส่วนลูกที่ตีเสมอของบาร์เซโลนาก่อนหน้านั้นเนี่ยมาในนาที 56 นะครับใช้เวลาในครึ่งหลังออกสตาร์ทมา 10 นาทีนะครับจากจังหวะที่โรนัลอาราโคนะครับเปิดมาแล้วก็เฟรันตอเรสตวัดยิงนะครับอารอนเอสคันเดล คือจังหวะนี้มันเป็นลูกเตะมุมนะครับหลายๆคนอาจสงสัยว่าอาราโคขึ้นมาได้ไงนะครับตรงนี้คือเป็นอาราโคเก็บตกมานะครับแรดฟอร์ดจ่ายมาก่อนหน้านั้นให้อาราโคปาดเข้าในแล้วเฟรันตอเรสเนี่ย ตวัดยิงมุมแคบนะครับแล้ว อารอนผู้รักษาประตูยังคงงานหนักต่อเนื่องตรงนี้ก็ปัดได้นะครับความจริงแต่ต้องบอกว่า ลูกนี้ปัดไปเข้าทางผู้เล่นของบาร์เซโลนานะครับเอริกกาเซียยืนอยู่ในเสา2นะครับ ก็เลย ซ้ำเข้าไปได้นะครับเป็นลูก 1-1 ตรงนี้ของบาร์เซโลนาไปแล้วก็เป็นลูก 2-1 ที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนเกมหลังจากนั้นนะครับคือบาร์เซโลนาก็พยายามจะหาลูก3ให้ไวนะครับแต่ก็จะบอกว่ายังไม่เกมรุกวันนี้โดยรวมเนี่ยผมว่า ก็ไม่ใช่ฟอร์มที่แบบมาได้ดีทุกคนขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแบบเฟรันตอเรสมาคัตแรดฟอร์ดดานิโอโมเนี่ยในเกมวันนี้ผมมองว่า จังหวะ ที่ควรจะปิดสกอร์ได้หลายๆครั้งอย่างในครึ่งแรกในแรดฟอร์ดมี2ทีก็ จบไม่ได้นะครับอย่างเฟรานมันโอกาสค่อนข้างเปลืองเลยแล้วก็ออโมตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็ยัง จะหาเกมที่มาตรฐานเขาแบบดีเลยนะค่อนข้างยากมากนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ออโมในช่วงต้นฤดูกาลนี้นะครับก็เลยเป็นรู้สึกว่า ความจริงเกมเนี่ยบาร์เซโลนาโดยภาพรวมวันนี้น่าจะปิดให้เร็วได้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าเนี่ยก็ไปแจกของกาเซียแล้วก็ตัวรุกคนอื่นๆเนี่ยวันนี้ก็อาจจะไม่ได้มาในฟอร์มที่ดีนักเท่าไหร่นะครับแต่ก็แบบมีแบบ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่เป็นสำรองเป็นทีเด็ดได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทีเด็ดลูกนิ่งของกาเซียนะครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวมาปิดได้เนี่ยก็เป็นลูกนิ่งอีกหนึ่งลูกของโรนัลโด อาราโคนะครับจากจังหวะที่แรดฟอร์ดเตะมุมเข้ามาแล้วก็ คือทางอาราโคเนี่ยขึ้นโขกชนะซิโบนะครับก็เนี่ยลูกปิดของบาร์เซโลนาในนาทีที่ 88 เลยในช่วงท้ายนะครับถึงจะได้หายใจโล่งคอสักทีของบาร์เซโลนาในค่ำคืนนี้เป็นการการันตี3แต้มไปนะครับแล้วก็จนจบเกมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับบาร์ซ่าเก็บชัยชนะไปได้นะครับก็ถือว่าชนะตามคาดนะครับสำหรับทางบาร์เซโลนาเนี่ยตามแผนไล่กับเรอัลมาดริดเรื่อยๆต่อไปนะครับโดยเกมวันนี้ก็อาจจะตื่นเต้นเล็กน้อยแหละครับสำหรับทางบาร์เซโลนาในการที่โดนนำไปก่อนแต่ก็ด้วยคุณภาพที่ค่อนข้างห่างกันอยู่นะครับบาร์เซโลนาเนี่ยเป็นแชมป์เก่าส่วนเรอัลโอเวโดเนี่ยก็เป็นน้องใหม่เพิ่งขึ้นมาจากเซกุนด้าถือว่าเป็นทีมที่ขึ้นมาทีมสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าชนะเพลย์ออฟขึ้นมาก็ถ้าว่ากันก่อนเริ่มที่จะแข่งฤดูกาลนี้เนี่ยก็ว่าตรงๆโอบิโดเนี่ยก็น่าจะเป็นเต็งบ๊วยเลยก็ว่าได้นะครับแต่ มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยผมก็มองว่าพวกเขาเนี่ย ก็ตอนนี้ไม่ได้อยู่บ๊วยนะครับชนะมาได้เกมหนึ่งกับโซเซดัดนะครับ แต่ก็นอกนั้นแพ้ทุกเกมเลยนะครับผมมองว่าปัญหาหลักของพวกเขาก็คือเกมรับนะครับตอนนี้ของเรอัลโอเบียโดที่ต้องรีบปรับแก้ไขโดยด่วนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปในรูปเกมเลยนะครับเฉลี่ยทุก10นาทีเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสโดนส่องอยู่ตลอดนะครับ โดยมีอารอนเอสคันเดลผู้รักษาประตูเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวแบกอยู่เลยณเวลานี้นะครับเซฟเป็นพลวันแทบจะนอกจากเกมนี้เนี่ยเกมอื่นก่อนหน้านี้เขาก็เซฟมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่วิสัยที่ดีเลยของทีมที่จะอยู่รอดได้ในลาลิก้านะครับต้องไปขันเกมรับให้แน่นโดยด่วนเลยนะครับอย่างเอริกไบยี่นะผมมองว่าเป็นตัวที่ดีนะครับวันนี้ก็ช่วยสกัดได้หลายๆทีแต่โดยองค์รวมแล้วเนี่ยอย่างอารอนเอสคันเดลหรือว่าไบยี่2คนเนี่ยมันไม่สามารถแบกได้นะครับต้องช่วยกันเป็นทีมได้ดีกว่านี้นะครับคนอื่นๆเนี่ยแบบเดวิดคาโมหรือว่าอาจจะเป็นตัวอื่นๆอย่างเดนดองเคอร์สแกนในแดนกลางลงมาเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับเนี่ยเป็นจุดที่เขาก็ต้องปรับกันต่อไปนะครับแล้วก็ต้องรีบหาชัยชนะให้ต่อเนื่องให้ได้ด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยยิ่งเล่นไปยิ่งแพ้เนี่ยความมั่นใจจะยิ่งหายนะครับสำหรับทีมน้องใหม่อย่างเรอัลโอบิโดในวันนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนาในวันนี้นะครับ ทาง Man of the Match อิงจากโซฟาสกอร์เขาให้โรนัลโด อาราโคนะครับเนื่องจากว่ายิงไป1แล้วก็จะมองว่าเป็น pre assist ลูกที่เอริกกาเซีย ตีเสมอ 1-1 ด้วยก็ได้นะครับที่ผมเล่าไปแล้วว่าเราโคเติมมาเป็นจังหวะต่อเนื่องจากเตะมุมนะครับเปิดมาแล้วเฟรันตวัดต่อแล้วก็กาเซียซ้ำคือวันนี้ก็มีส่วนร่วม2จากใน3ประตูจริงนะครับเกมรับเนี่ยครึ่งแรกก็อาจจะมีจังหวะที่เช็คล้ำหน้าอะไรเงี้ยก็ไม่สุดเด่นเจ้าตัวมีหลุดอยู่บ้างนะครับแต่พอมาหักลบกับสิ่งที่เขาทำในวันนี้ในการได้ประตูคืนมาเนี่ยผมว่าเขาก็เล่นได้ค่อนข้างโดดเด่นอยู่นะครับแล้วก็เกมรับจังหวะที่มันต้องใช้ตัวชนกันเนี่ยวันนี้ก็เก็บลอนดอนสบายนะครับที่อายุก็ น่าจะมา34 35 36แล้วนะครับที่เคย มาเล่นพรีเมียร์ลีกอยู่เว็บหนึ่งกับทางเวสต์บอมแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับกองหน้าเวเนตัวเก่านะโอ้โหวันนี้ก็เก็บสบายนะครับไม่ได้หนักหนาอะไรแม้ว่ารูปร่างจะเท่ากันแต่ลอนดอนก็ต้องบอกว่าอายุอานามจะเลิกเล่นอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ทำได้ดีเนี่ยวันนี้ผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับกับการที่ให้อาราโคเป็น man of the match นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับก็เกมรับอื่นๆผมว่าวันนี้ก็ตามมาตรฐานกูบาซี่ไม่ได้เจออะไรมากนะครับลูกที่เสียเนี่ยจะโทษเขาก็ไม่ได้เพราะว่ากาเซียไปแจกนะครับตรงนี้เป็นจุดที่กาเซียก็ได้บทเรียนไปนะครับคือครึ่งแรกพลาดจริงแต่ครึ่งหลังก็มาโชว์ไป2เซฟนะครับก็น่าจะพอแบบ ทำให้ฟลิกแบบไม่โกรธมากเกินไปได้นะครับตรงนี้ของกาเซียในวันนี้ส่วนเอริกบ้างนะครับเอริกกาเซียทางขวานี่ก็ได้1ประตูนะครับถือว่าเป็นคนที่ สำคัญจริงๆนะครับใน ยุคของฮันซี่ฟลิกเนี่ยคือรับเหมาทุกตำแหน่งนะครับวันนี้เล่นแบ็คขวาแล้วก็ครึ่งหลังเล่นแบ็คซ้ายด้วยนะครับปีนี้เนี่ยความจริงก็เล่นทั้งเซนเตอร์แล้วก็กลางรับมาด้วยนะครับเรียกว่าตรงไหนขาดเขารับเหมาหมดนะครับแล้วตอนนี้ผมมองว่าถ้าแบบมันไม่ได้เตะชุกแบบนี้ผมคิดว่ากาเซียน่าจะเป็นเซนเตอร์เบอร์คู่กับเบอร์1คู่กับกูบาซี่แล้วนะครับตอนนี้คิดว่าเราโค่เนี่ยที่มา rotation วันนี้ ก็น่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายที่มันโปรแกรมถี่ในช่วงนี้คิดว่าเกมหน้าก็น่าจะไปเป็นสำรองอะไรเงี้ยนะครับถ้าแบบ ต้องการแผนเช็คล้ำหน้าที่รัดกุมกว่านี้นะครับเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่ากูบาซี่กาเซียน่าจะคู่กันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เกมรับส่วนข้างบนแนวอย่างที่พูดไปคร่าวๆแล้วของบาร์ซ่าวันนี้ว่าวันนี้ค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานไปหน่อยนะครับแต่ก็สุดท้ายอย่างแบบแรดฟอร์ดอาจจะเล่นไม่ได้ดีมากวันนี้ก็มี assist ได้ก็ถือว่ายังโอเคนะครับเดวานลงมาดีเลย ส่วนเฟรานวันนี้ไม่ค่อยดีออโม่เหมือนกันนะครับแล้วฝั่งราฟินญาวันนี้ผมก็มองว่าตามเพื่อนๆไปเหมือนกันนะครับกับการมาเล่นฝั่งขวาตรงนี้ก็ผมมองว่าเจ้าตัวอาจจะชินกับการเล่นทางซ้ายไปแล้วหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้เหมือนกันถือว่าตั้งเป็นข้อสังเกตไว้แล้วกันนะครับแต่ยังไงก็น่าจะต้องเล่นไปก่อนในช่วงนี้ที่ยามาเจ็บไปนะครับก็วันนี้ drop ๆไปเหมือนกัน ส่วนตรงกลางนะครับกาซาโดวันนี้ครึ่งแรกผมว่าก็ได้การออกบอลที่ดีอยู่นะครับแต่พอเป็นครึ่งหลังเดยองลงมาแบบมันยกระดับได้ชัดเจนกว่านะครับคิดว่า ก็เป็นตัวสลับกันได้แหละครับแต่ถ้าเอาคุณภาพจริงๆผมว่าเดยองก็ดีกว่านะครับวันนี้เฉยๆกับกาซาโดอยู่ถ้าเทียบกันแล้วนะครับส่วนทางเปดรี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ผมพูดอีกเกมก็ต้องบอกว่าตามมาตรฐานแทบทุกเกมเลยนะครับวันนี้ก็เป็นแบบนั้นอยู่สำหรับเปดรี้นะครับ ทางฝั่งบาร์เซโลนาภาพรวมคิดว่าก็น่าจะประมาณนี้นะครับนะทิ้งท้ายกันไปสถานการณ์ตารางคะแนนแล้วกัน ถือว่าตอนนี้เข้มข้นนะครับลาลิก้าเตะมา6เกมแล้วนะครับทางมาดริดชนะ6นัดรวดส่วนบาร์เซโลนาชนะ5เสมอ1ไปหลุดเสมอวันกับลาโยมานะครับถือว่าน่าจะลุ้นกัน2ทีมแล้วนะครับปีนี้แอตเลติโก้เนี่ยถือว่าลุ่มๆดอนๆเหลือเกินนะครับในช่วงต้นเนี่ยน่าจะรอสักพักใหญ่เลยกว่าจะจูนติดของซิเมโอเน่นะครับเหมือนกับลักษณะมีความคล้ายปีที่แล้วเหมือนกันนะครับแอตเลติโก้ก็ออกสตาร์ทได้ไม่ดีนะครับแต่ปีนี้แย่กว่าปีที่แล้วซะอีกนะครับตอนนี้แอตมาดริดมี9คะแนนเท่านั้นเองนะครับถ้าพูดถึงความห่างเนี่ยห่างกับบาร์เซโลนา7คะแนนนะครับส่วนห่างแอตมาดริด9คะแนนเลยนะครับถือว่าตรงตอนนี้ก็น่าจะบี้กัน2ทีมเนี่ยตามเคยนะครับบาร์ซ่ามาดริด ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่า squad ใครเนี่ยจะดีกว่ากันมาดริดปีนี้ก็ถือว่าเสริมมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับดีนฮาวเซนอัลวาโรคาเรลาสแล้วก็มาสตันดัวโน่เนี่ยกำลังฟอร์มได้เรื่องเลยนะครับช่วงนี้กำลังมั่นใจอยู่เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าบาร์เซโลนาช่วงนี้ตัวเจ็บก็ค่อนข้างมากมายเลยนะครับเบลเด้กาบี้ก็ผ่าไปนะครับล่าสุดแล้วก็ยาเมาเจ็บอยู่ เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันตรงนี้บาร์เซโลนาตัวเจ็บตรงนี้จะเป็นช่วงที่บาร์เซโลนาจะเอาตัวรอดไปได้ไหมนะครับดูตอนนี้ผมว่า อาจจะมีความเสียเปรียบในเชิงนี้อยู่นะครับ squad depth ตอนนี้ที่เจ็บไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่า ช่วงนี้บาร์ซ่าจะตามยื้อมาดริดไปได้ประมาณไหนก่อนนะครับคลิปนี้วันนี้ก็คิดว่าจบที่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวตามมาต่อยาวๆนะครับโปรแกรมลาลิก้าเนี่ยปีนี้ก็ตามบาร์เซโลนาไปเรื่อยๆนะครับ ในช่องของเราก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ หากใครมีความเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ช่องทางด้านล่างเลยนะครับก็ คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ